ขนมปังปอนด์อยู่
มูเซอร์ มูเซอร์มูเซอร์ เก่าฮะ เก่ามาก เดี๋ยวดูสีก็รู้ฮะ มูเซอร์ดูสีก็รู้
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ ร่วมกับทาง กองพลทหารปืนใหญ่ กองพลทหารปืนใหญ่
ที่เขาอยู่โรงปูปะ
นะครับแล้วก็ทาง
ที่เขาอยู่โรงปูใช่ปะ
ดำเนินการจับกุมเครือข่าย ยาเสพติดที่พยายามจะลักลอบนำเอายาเสพติดเนี่ย เข้าสู่ชุมชน ซึ่งน่าจะเป็นชุมชนทางด้านสระบุรีนะฮะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มาจากบริเวณสระบุรี เป็น ผู้ใช้ยาผู้ติดยา อันนี้ทำสวนยางอยู่ ที่ระยองแล้วก็ ขาดทุนจากการทำธุรกิจก็เลย มารับจ้างที่จะลำเลียง ยาเสพติดนะฮะไปส่งให้คนอื่นต่อเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวให้ผู้การพรชัย ได้เล่าให้ฟังเราเฝ้ากันอยู่หลายวันนะเพราะว่า กว่าจะมาถึงตัวแทนพวกนี้ ได้
ครับอยู่แล้วว่าเป็นพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่ พักอาศัยอยู่บริเวณนั้นนะครับใช้ยาเสพติด เป็นชุมชนต่างๆมีอยู่จำนวนหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับ จากการสืบสวนเนี่ยเราได้รับแจ้งจากทางแหล่งข่าวว่าเมื่อวันจันทร์ประมาณสักช่วงเย็นๆนะครับแจ้งมาว่าบริเวณปั๊มน้ำมันบางจากถนน เส้นบางบัวทองสุพรรณบุรีนะครับมี รถปิกอัพนะครับมาจอดอยู่แล้วก็มีชายซึ่งผู้ต้องหาที่1นี่นะฮะ ลักษณะขึ้นขึ้นลงลงอยู่บนรถนะฮะไม่ห่างจากรถเท่าไหร่นะฮะลักษณะเป็นพิรุธนะครับอยู่มาตั้งแต่ช่วงของก่อนเที่ยงนะครับเป็นที่น่าสังเกตนะครับทางเราก็ส่งเจ้าที่ชุดสืบสวนเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าจากการตรวจค้นตัวเนี่ยไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอย่างใดนะครับแต่ภายในรถยนต์พบเป้จำนวน2ใบนะครับภายในเนี่ยบรรจุ ยาเสพติดประเภทยาบ้านะครับจำนวน1นะครับประมาณนับแล้วเนี่ยน่าจะประมาณสักเกือบ 100,000 เม็ดนะฮะแล้วก็ไอซ์จำนวน1กิโลกรัมนะครับจากการสอบถามเนี่ยก็คือว่าผู้หาที่1เนี่ยรับว่าเขารออยู่บริเวณปั๊มน้ำมันดังกล่าวเนี่ยมาในช่วงระยะเวลาประมาณเกือบ 7-8 ชั่วโมงเพื่อที่จะส่งมอบยาเสพติดดังกล่าวให้กับกลุ่มลำเลียงยาเสพติดอีกชุดหนึ่งที่จะมารับต่อนะครับแต่จากการติดต่อของเขาเนี่ยไม่สามารถติดต่อกับตัวสั่งการได้นะครับด้วยลักษณะของโทรศัพท์ที่เขาใช้อยู่เนี่ยมีการคลาดเคลื่อนมีการปิดอยู่นะครับไม่สะดวกต่อการใช้ไม่สามารถติดต่อกันได้นะครับต่อมาเนี่ยเราได้มีการผู้ที่สั่งการเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของพิษณุโลกนะครับเป็นชายซึ่งขณะนี้เราเกาะติดแล้วก็สืบสวนอยู่นะครับในอีกเบอร์หนึ่งเนี่ยก็เป็นเบอร์ที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ของทางชลบุรีนะครับแล้วก็ทาง พื้นที่ของสระบุรีนะครับจากการขยายผลเนี่ยก็ทราบว่าจะมีการนัดส่งกันนะครับเราก็ขยายจนวันรุ่งขึ้นนะครับก็ มีกลุ่มของผู้หา4รายนี่นะครับใช้รถจักรยานยนต์2คันเดินทางมาจากจังหวัดสระบุรีนะครับคันที่1เนี่ย2คนแรกเนี่ยก็คือเดินทางมาจากทับกวางนะครับแก่งคอยอีก2คนเนี่ยมาจากทาง หนองแคนนะครับ บริเวณดังกล่าวเดินทางเข้ามาที่พื้นที่นะครับเจ้าที่จับกุมเนี่ยก็เห็นว่ามอเตอร์ไซค์ดังกล่าวเนี่ยเข้ามาลักษณะพิรุธนะครับแล้วก็เข้ามาในพื้นที่ที่มีการนัดส่งนะครับ มีการรับสิ่งมอบยาเสพติดดังกล่าวนะครับจึงได้ทำการควบคุมตัวนะครับจากการซักถามผู้หาทั้ง4รายเนี่ยก็รับว่ามีการนัดกันที่จะมารับยาเสพติดดังกล่าวเนี่ยเพื่อไปส่งให้กับกลุ่มผู้ค้านะครับอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ของทางสระบุรีนะครับ
แสนนี่แต่ยังไม่ได้
เงินยังไม่ได้
อันนี้ยังไม่ได้
ทำมาแล้วกี่ครั้งคะ
พวกนี้นี่ ยังไม่รู้อันนี้ออกค่าน้ำมันให้เฉย มีคนโอนตังค์มาให้500นะเอามาจ่ายค่าน้ำมันรถ2 คัน
รับยามาจากจุดไหนอะคะ
อันนี้รับมาจากไหนนะ
ยังไม่กินเสร็จ
มาให้จอดอยู่ที่ปั๊มหรืออะไร
คือมีคนเอามาทิ้งไว้ริมทางสายสุพรรณ
ริมทางสายสุพรรณ แล้วก็มาจอดรออยู่ในปั๊ม
อันนี้เป็นตอนสุดท้าย
อันนี้ตอนสุดท้ายนี่ตอนเคลื่อนออกจาก ชุมชน เขาก็นิดเดียวนะฮะของเขาเนี่ยแค่เอายาปั๊บแล้วเดี๋ยวจะมีกลับมือปุ๊บจะส่งต่อเลยแต่นี่คือส่งต่อเลย พวกนี้ก็จะส่งต่อเหมือนกันแต่ว่า ของเยอะเลย
แล้วได้รับคำแนะนำให้มารับส่งยาอย่างเงี้ยจากใครอะคะ
จะมี
ทาง
ไปรู้จักกับผู้หญิง นะครับไปรู้จักกับผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงรู้ว่าเคยต้องโทษ พอผู้หญิงรู้ว่าเคยต้องโทษก็เลยถามบอกว่าเดี๋ยวมีงานให้จะทำไหมรับส่งของนะครับเสร็จแล้วก็ติดต่อกันมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ปรากฏว่า เลื่อนไป ทางนี้ก็มีความต้องการเงินอยู่พอทางนั้นติดต่อมาอีกครั้งหนึ่งก็เลยตกลงรับ เอารถมารับแต่ว่าการส่งนั้นก็จำกัดกันแค่ช่วงสั้นๆ ครับ
เคยต้องโทษ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ มีปัญหาเคยติดคุกนะพวกนี้ก็จะใช้ คนเหล่านี้เนี่ยนะฮะเอาสตางค์มาล่อว่า เคลื่อนยาเนี่ยเคลื่อนไปไกลนะเคลื่อนจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยต้องเคลื่อนไปไกลแล้วก็ค่าตอบแทนก็แล้วแต่ตกลงกันไป ของลุงนี่ก็ตกลงเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามีคนรับสตางค์ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าโทรศัพท์โทรปิดอยู่เพื่อนเลยเชิดตังค์ไป
แสดงว่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่ลุงคนเดียวที่รับคนรับเป็นนายหน้าในการขนส่งยังมี
คือกลุ่มนายหน้าเนี่ยจะมีเยอะผู้ที่เป็นเจ้าของยาหรือผู้ที่เป็นนายทุนเนี่ยก็พยายามที่จะหาตัวแทนมายอมเสียค่าขนส่ง ทีละเล็กทีละน้อยนะฮะในช่วงแต่ละช่วงแต่ละช่วงเนี่ยเพื่อให้ยาเนี่ยถึงเป้าหมายให้ถึงชุมชนให้ได้โดยที่เขาเนี่ย ไม่ถูกจับกุมแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่นำเรียนนะครับว่าในการดำเนินการของเรานั้นเราก็ตรวจสอบหมดนะครับตรวจสอบไปถึงเส้นทางทางการเงินตรวจสอบในเรื่องของการ บัญชีต่างๆนะครับก็ดำเนินการ ครับ
แต่เรียนคือว่าขณะนี้ยาบ้าใหม่ๆที่มาจากโรงงานแล้ววิ่งตรงเข้ามาทางกรุงเทพปริมณฑลเลยเนี่ยไม่มีแล้ว ก็จะโดนสกัดกั้นแถวชายแดน แต่ว่าที่เข้าสู่ชุมชนขณะนี้เนี่ยเพราะความขาดแคลนยาในชุมชนเนี่ยคือเริ่มเอายาที่ซุกไว้ จะไม่ว่าที่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับที่เป็นแหล่งซุกซ่อนเนี่ยเริ่มเอาออกมาเพื่อที่จะส่งให้ลูกค้า